รถบ้านอุปกรณ์ครบเปิดตัวป้ายแดงเป็นล้าน CRV 1.6 DT ตัว E ปี 2017 บอกเลยว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่1.5 ล้านเลยทีเดียวนะคะ ไฟหน้าคันนี้เขาจะได้เป็น LED Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกครอบโครเมียมด้านหน้ามีมาให้ ล้อขอบ 17 ลาย two-tone รัดด้วยยางมิชลิน ใช้งานได้แบบยาวๆกันเลยนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มือเปิด Smart Keyless Entry นะคะ ไฟท้าย LED ลักษณะตัว L แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เปิดเข้ามานะทุกคนก็จะเจอกับพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ซึ่งเราสามารถพับเบาะทุกแถวทำให้รถมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ภายในห้องโดยสารได้โทนสีดำนะพวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control เรือนไมล์แบบ TFT จอกลางสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แอร์แบบระบบออโต้ใช้งานง่ายนะคะ มาพร้อมกับโหมด Econ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเกียร์แบบปุ่มกด 9 สปีดด้วยกัน เบาะหนังทั้งคันปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ 8 ทิศทางนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่รีบเลย เพราะว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ วันนี้ราคาจับต้องได้ 599,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ แถมได้รถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งาน สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0994082222 หรือ 0811331221 ขอสายเจนนะคะ